เข้าครัวกับเจ๊กุ้งกันนะคะ วันนี้มาเก็บพุทรากับเจ๊กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มีวิธีการเก็บพุทราแบบง่ายๆมาฝากค่ะ เริ่มที่การล้างเลยค่ะ น้ำ1ลิตรต่อน้ำส้มสายชู1ช้อนนะคะ แช่ไว้ 20 นาทีค่ะ จากนั้นล้างออกให้สะอาดได้เลยค่ะ ใครจะสะดวกใช้เป็นเกลือหรือน้ำยาล้างผลไม้ก็ได้นะคะ วันนี้เจ๊กุ้งขออนุญาตใช้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ จากนั้นนะคะล้างให้สะอาดและพักไว้ให้แห้งได้เลยค่ะ พักไว้ให้แห้งเลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าแห้งนะคะ นำผ้ามาเช็ดอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ตามภาพได้เลยนะคะ รับรองว่าแห้งสนิทแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราได้พุทราที่แห้งสนิทและสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเก็บแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ตอนนี้ได้พุทรามาแล้วนะคะ หากล่องพลาสติกมา1ใบค่ะ จากนั้นนะคะนำกระดาษอเนกประสงค์หรือกระดาษทิชชู่ที่สะอาดเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปที่ก้นกล่องได้เลยค่ะ เทคนิคอยู่ที่การวางค่ะ ให้เอาขั้วของเขาลงนะคะ ตามภาพเลยค่ะ เพื่อไม่ให้โดนอากาศนะคะ ใส่ลงไปตามภาพนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝาเข้าตู้เย็นแช่ช่องปกตินี่แหละค่ะ สามารถเก็บได้ 2-3 สัปดาห์เลยล่ะค่ะ เพียงแค่นี้เราก็มีพุทราหวานๆกรอบๆไว้ทานเป็นเวลานานแล้วล่ะค่ะ ลองดูนะคะ ลองดูค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องปกตินี่แหละค่ะ เจ๊กุ้งลองทำมาแล้วนะคะ ได้ผลดีทีเดียวเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ